เรื่องของแรงจูงใจอ่ะอีหยกมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันไม่รู้เรื่องด้วย
มันไม่รู้เรื่องด้วย
แล้วมันก็เพิ่งจะมารู้
มันเพิ่งจะมารู้
ว่าที่เขาเครียดแค้นมันอ่ะเพราะว่าเกิดจากสาเหตุนี้ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับ การทุ่มโต๊ะทุ่มเตียงกันแล้วออกจาก ครอบครัวใหญ่ แล้วทีเนี้ยพอออกไปแล้ว มันอ่ะกลับกลายไปว่ามันอ่ะกลับเข้ามาในครอบครัวใหญ่ได้แต่ครอบครัวของพ่อพระเอกแม่นางเอกกลับไม่ได้เขาก็เลยเครียดแค้นตรงนี้ มันไม่ใช่ประเด็นที่จะต้องไปหาว่าทะเลาะกับใครหรืออะไรยังไงนะ
มันไม่ใช่ตรงนั้น ถ้าไปหายิ่งอะไรมัดตัวเอง ยิ่งมัดตัวเองให้หนักกว่าเก่า มันต้องไปหาตรงนั้นเราจะมาหาตรงนี้หลังจากเกิดเรื่องเกิดราวเขา
ยังรัก
จะรักใคร่กลมเกลียวกันไหมอยู่ด้วยกันไหมไปไหนมาไหนแล้วนี่ไงต้องแก้ตรงนี้ ถ้าจะไปพูดจะไปยุ่งเข้าไปอีกเรื่องนั้นช่วยหมาอีก
มันจะไปหาสืบอีกว่า
ไปหาสืบ
จริงบ่จังสันจังสี่ก็ยังยาก
ยังยาก
เราก็ไม่ได้แก้อะไรได้ด้วย
เห็นบ่สิ่งที่แม่นางเอวมาพูดไปนั้น มันส่งให้ใครทีนี้ส่งให้อยกไง เข้าล็อกมันอีกทีนี้ <laughs> เข้าล็อกมันอีกนี่นะคะ ฉันก็เพิ่งรู้ค่ะว่าเขาคิดกับเราแบบนี้ค่ะ นะ เพิ่งรู้เป็นวันแรกนี่ค่ะนะเขาโกรธเขาเกลียดเราค่ะ
เพราะเรื่องนี้นี่เอง
เพราะเรื่องนี้นี่เองค่ะเป็นเหตุแห่งแรงจูงใจค่ะ ทำให้เขาโกรธเขาเกลียด เขาถึงทำกับตุ๊กตาเราแบบนี้ค่ะเราไม่คิดไม่ฝันมาก่อนค่ะว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้เขาโกรธเขาเกลียดเราเรื่องนี้ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เขา ผู้ชายสองคนทะเลาะกันแต่เราไม่รู้เรื่องด้วยจริงๆ
นี่นะคะมันเป็นแบบนี้ค่ะ
มันมาออกตัวแบบนี้ก็แสดงว่ามึงไม่ต้องไปสืบหรอกว่าเรื่องนี้นะ
นั่นไง
ใคร
มันเป็นเรื่องนะคะผู้ชายสองคนนะคะทะเลาะกันมันไม่ได้เกี่ยวกับเราค่ะนะแต่เขาเข้าใจผิดเราค่ะ ว่าเราเป็นคนต้นเรื่องค่ะ เราก็เพิ่งรู้วันนี้นะคะวันแรกค่ะ <laughs> เห็นไหมทีนี้โบแผนการไม่ธรรมดานะ เหลี่ยมมันนี่
ก็สิไปหาว่าก็สิไปหาหลักฐานว่ามันเป็นคนก่อตั้งมันเป็นคนอันนั้นอันนี้อันเรื่องนี้เป็นย้อนมันจึงได้ซื้อเครื่องอันนี้มาโอ้เฮงมัดไปหนา
มัดไปนา แห้งยุงไปนา
แมน
ยุงไปนาเลยมุนดุดปุ้ย
การพยายามที่จะดึงมันมาเกี่ยวข้องหรือว่าจะ
จะไปสู่
จะอันนี้น่ะยิ่งมัด
ฉันสู้ไปเดือนนี้แห้งนักไปนาครับปุระประหารชีวิตปุระจะเอาแนวมันนี่นะ <laughs> ความคิดก่อนนี่แห้งนักไปนา อีหลีได้นี่นะเอาไปสู่พี่หลังกัน เขามีเรื่องมีเล่ากันแล้วโอ้ยแห้งไปน้ำกันแห้งแพงกันไปหันไปนี่แห้งเข้าใจกันก็อกเดียวกันอีกปะนี่นั่นมันต้องแบบนั้นต้องสู้แบบนี้นะครับพี่น้อง FC <laughs> ว่าเขาบ่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันแหม เราต้องสู้แบบนี้ นี่ เนี่ยมันสิแล้ว นี่จบเลย ต้องเป็นพยานในแบบนี้นี่ ต้องไปหาหลักฐานมา รูปถ่ายหรืออะไร เอาไปสู้นี่
หลังจากมีเรื่องนี้แล้ว
เอ้า ถ้าเขาไม่พอใจนี่ เขาจะให้ขึ้นรถนำติ เขาสิว่านำหัวปอดมึงติ อีห่ามึง นี่แหละครับ คือการปั้นน้ำเป็นตัว การเขียนนิทาน การแต่งละครนี่ เห็นไหมนี่ โอ้ย เนียนแต่ได้แต่อันละอย่างครับ กูละหมั่นไส้มึง การแต่งเรื่องแต่งราว การแต่งละคร เห็นไหมนี่ เนียนทีนี้ โอ้ย หาตัวจับยาก นี่แหละครับ มันเป็นแบบนั้น <laughs> ใช่ไหมพี่นวรัตน์บอก กัมมุนา อะไร วัตตติโลโกบอก
กรรมเป็นตัวยังไงคะ มัน
นี่นะคะ พี่นวรัตน์ กรรมมันเป็นตัวยังไงคะ กรรมไม่แบเหรอคะ <laughs> มันเป็นตัวยังไงคะ ช่วยอธิบายให้หนูฟังหน่อยครับ มันเป็นตัวดำปื้อๆ มาเหรอคะ ปัจจุบัน
สูบยาขี่ช้าง
มันขี่ช้าง มันขี่ช้างสูบยามาเหรอคะ ช่วยตอบหนูทีค่ะพี่ ปัจจุบัน <laughs> ขนาดพระก็ยัง กูถามยังไปไม่เป็นเลย ยังลุกหนีเลย เพิ่นว่า มันเป็นแบบนั้นเลย นะ ขนาดจะเป็นพยานให้พ่อพระเอกได้วันเดียว พลิกทันที ดูข่าวตอนแรกบอก ฮะ ขนาดจะเป็นพยานให้พ่อพระเอกบอก วันเดียวพลิกเลิกบอก กลับลำเลยนะ อะไรเนี่ย ต้องเจอตั้ม จะได้จอดกึกบอก ฮะ
เอาเว้านิทานกันเนาะ
เอาเว้านิทานกัน พี่น้องเอฟซี
เว้านัวหัวม่วนกันซื่อ บ่ได้
แม่น
บ่มีเกณฑ์หยังดอก
คนที่กระทำผิดจะพยายามทำให้คนอื่นรับผิดแทนตัวเองเสมอ เอ้า เจ้าจะเอาเรื่องเขาเจ้าของบ่ บ่หรือก็ทุกผู้อื่นน่ะเนาะ มันก็เป็นสัญชาตญาณของคนอยู่แล้ว การเอาตัวรอดไงพี่ เจ้าจะเข้าคุกบ่ เจ้าจะยอมชดใช้ค่าเสียหายบ่ กับการลงพื้นที่ไหมล่ะ อ้าว คือซ้ำนี่คนเฮา เจ้าจะเอาเงินไสบัดนี้ เจ้ายอมเข้าคุกติ บ่หลี บ่ยอมแล้ว มึงเอาโลด มึงเอาโลด เงินมาให้กู เงินน่ะมาให้กู เจ้าสิยอมบ่ บ่ <laughs> เว้าซ้ำนี่ก็รู้เรื่องนะครับ พี่น้องเอฟซี เข้าใจบ่ นะครับ พี่น้องเอฟซี มันเป็นแบบนั้น จะหาเงินที่ไหนมาจ่ายเขาบัดนี้ ค่างบประมาณแผ่นดิน ค่านั่นค่านี่ พอมีเงินก็เข้าคุกตั๋ว มีความผิดเลยนะ แล้วทำไมต้องมีคนอื่นทีนี้ แม่นบ่ล่ะ คิดแค่นี้แหละ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย เขาก็ต้องหาทางออกให้สิ เอ้า หามา ก็จะลงเลยต้องสงสัยผู้นั้นผู้นี้แหละ แต่ว่าลืมสงสัยตัวเองไง เข้าใจบ่ ก็ต้องตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จแหละ เพราะอะไรครับ ขึ้นหลังเสือแล้วมันลงยากครับ ไปไหมในนิทานเนี่ยมันลงยากแล้วครับผม ถ้าลงมาก็เสร็จแล้วทีนี้
เสือกิน
เสือกินเรียบร้อย
ลงจากหลังเสือ ถืกเสือกินทันทีแล้ว
เห็นไหมล่ะ นะ แต่ว่าผมดูแล้วไม่มีความสุขหรอกครับ ไม่มีความสุข ไม่มีความนั่นหรอกนะ ไม่มีความสุขหรอก เพราะอะไร กังวลใจไง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองย่อมรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะ แต่พยายามที่จะให้ตัวเองพ้นผิดไง เพื่อจะปัดความผิดออกจากตัวเอง มันเป็นสัญชาติของมนุษย์อยู่แล้ว ไม่มีใครหรอกครับที่จะเอาความผิดเข้าตัวเอง ไม่มี นะครับ
ว่ากันไป นิทานเรื่องนี้
นิทานเรื่องนี้นะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> เกิดมาก็เพิ่งจะเห็นคนปิ้นป้อนอะไรมากมาย บอก โอ้ <laughs> เขามีกรรมและมีอะไร ทายาทเป็นเวร บอก โอ้ มีทายาทเป็นเวรอีก <laughs> โอ้ มีผัวเป็นกรรม มีทายาทเป็นเวร <laughs> มีลูกเป็นหยังบัดนี้ ฮะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง <laughs> เห็นไหม บางครั้งเนาะ ผมฟังก็ โอ้ มันสะอิดสะเอียนนะกับคำพูด คำพูดเขาประดิษฐ์ประดอยคำพูดกัน เขาแต่งเรื่องแต่งราว การมโน การพูดไปให้คนสงสารว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำ โน้มน้าวจิตใจของคนนะครับ พี่น้องเอฟซี ผู้ใดเว้าไปฮอดผู้ใด เรื่องผู้ใด การเอาตุ๊กตาไปชำระล้างผู้ใดบัดนี้ แชมพอกแชมพูผู้ใดบัดนี้ ดีเอ็นองดีเอ็นเอไปไว้ในร่องนงร่องน้ำผู้ใดบัดนี้ นะ ไม่รู้มาจากไหนทีนี้ นะ ไปซ่อนไว้ตรงนั้น มันก็วิ่งขึ้นเอาไปด้านบนอย่างนั้นอย่างนี้ <coughs> คือทนฟังเสียงมันได้ มาก็มาเว้าสู่เจ้าฟังนี่เนาะ <laughs> มันนิ้วก็มีใช่ไหม <laughs> นี่นะคะ การที่สำเร็จความใคร่ค่ะ ไม่ใช่แค่อวัยวะเพศค่ะ นิ้วมันก็สำเร็จค่ะ <laughs> เพราะหนูเคยทำมาแล้วค่ะ
นิ้วก็สามารถสำเร็จ
แต่มันก็มีแฮงอยู่นะคะ มีแฮงระดับหนึ่ง พอได้แก้ค่ะ